ช่องข้าวข้าวแอนปื้มเสือขาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปแบบวันว่างๆกันนะคะ เพราะว่าเราปิดเทอมแล้วว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยน้องปื้มก็อาบน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำต่อ ตอนนี้คือพัดลมปลิวลมแรงมากทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ ไปเจอกัน ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้ก็กินข้าวกันมาใช่ไหมกินกับอะไร
ใช่ กินกับปีกไก่ชุบแป้งทอดโอ้ยโอ้ยลมลมลม
แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีแฮมกับปูอัดด้วย
ใช่
ตอนนี้เนี่ยก็อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ตอนที่ถ่ายก่อนที่จะอาบน้ำก็คือน้องปื้มอาบน้ำอยู่ ก็เลยไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
นี่ตอนนี้ติดการ์ตูนแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห และตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาจะ10 โมงแล้ว เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ที่ถ่ายคลิปวันนี้ก็คือวันนี้เป็นวันที่
ใช่ ที่อะไรอ่ะ
1
หนึ่งอะไร
1
หนึ่ง
1 เมษา
สา
โอ้ย ก็เลยแบบต้อนรับเดือนเมษา ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กัน วันนี้มันก็เลยถ่ายคลิปเลยต้นเดือนเมษาเลยใช่ไหม
ใช่
อยากจะบอกว่าที่ผ่านมา3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมา เป็น3 เดือนที่สุดมากค่ะ อะไรสุดรู้ไหม ร้อนสุด
ใช่ในเดือนนี้จะร้อนกว่าทุกคน
ใช่ แล้วก็คือเราก็เลยแต่งเพลงกับน้องปื้มแล้วนะ เป็นเพลงแบบเพลงสั้นๆนะคะ เอา
ใช่
มาจากทำนองไก่ย่างถูกเผาใช่ไหม
ใช่
ไหนมาร้องให้คนดูฟัง เมืองไทยถูกเผา เมืองไทยถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ โอ้ย มันจะโดนไม้เสียบ
ตาต่อไหม
โอ้ย เสียบเมืองนู้นเสียบเมืองนี้
โอ้เสียง นี้
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน
ร้อนจริงๆ อ๋อลืมถ่ายคนนี้ โอเคน้องมอง ไหนมานี่สิ ไหนบอกร้อนสิคะ บอกร้อนจริงๆ
ร้อยดีดีร้อยดีดีร้อยดีดี
โอ้โห ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆนะคะ ร้อนไหมน้องร้อนไหม
ล้อ
ล้อ ทุกคนล้อ น้องยังพูดไทยไม่ชัด เอ้ย ยังพูดไม่ชัดนะคะ <laughs> พูดไทยไม่ชัด
แต่แล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สิ บอกพี่ๆสิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายกดติดต่อด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ๋อกดกระดิ่งติดต่อด้วยเหรอคะ น้องบอกกดติดต่อด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะทำอะไรเนี่ย เราก็จะมาถ่ายกันให้ดูนะคะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน
ต่อไปเจอกันบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยว
ย
<laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วและเมื่อกี้เนี่ยเราก็กินข้าวกันใช่ไหม
เรา กินข้าวขาชาย
กินกับผัดมาม่า
กินกับผักมาม่า
และตอนนี้น้องปื้มเนี่ยจะมาทำอะไรครับ
ตอนนี้นะ
มาต่อเลโก
มาต่อ
้
นี
แล้วก็
่
เนี่ย
เป็นเลโก้โปเกมอนนะคะ
อีก ใช่ค่ะ
ใช่เป็นปิกาจู
ใช่เป็นตัวปิกาจ
เอูจู มาทุกคนมาลองแกะกันเลย
โอเค
โอเค
ทุกคน นี่คือชิ้นส่วนนะ
มา
อาจจะมีแค่ถุงเดียวทุกคนมันแค่500กว่าชิ้นเองจิ๊บจิ๊บ
ไหน500กี่ชิ้นนะ
500กว่าชิ้นเอง
ด้านนี้ด้านนี้ครับด้านอีกด้านหนึ่ง
นี่500กว่าทุกคน
ไหนมา
520 ชิ้น
ใช่มีทั้งหมด520 ชิ้นนะคะนี่มันจะอยู่ในถุงเดียวเลย
20 ชิ้น
ไม่ได้อยู่ในเดียวหรอ
ใช่ นี่คือวิธีทุกคน
น้องพูดตาม
นี่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
มันก็ดูง่ายอยู่นะทุกคน
ก็อยู่ได้นะคะ
มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อขั้นตอนแรกกันเลย
จะมาแล้วก่อนเลย เย้
นี่ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เทเลย ตอนนี้เนี่ยเราเทชิ้นส่วนลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเลยสิ
นี่ทุกคนชิ้นส่วน520ชิ้นเนี่ยมาอยู่ในกล่องลังวันนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่
ใช่แต่ของไทยรู้สึกเหมือนมันน้อยจังเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเราก็จะมานั่งต่อกันใช่ไหมครับ
รู้สึก
ใช่
จ้า
นี่นะคะน้องปื้มก็กำลังจะต่อแล้ว
อะไรอยู่คะ
ใช่
ค่ะ เอาโอ้ย ไม่ต้อง
อ๋อยายายาเหรอ
น้องไม่ต้องน้องไม่ต้องมา
น้ำมันตัว
เดี๋ยวให้พี่ปื้มต่อก่อนใช่ค่ะ ถอนหายใจด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้ย
แกะ แกะ
ทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงมันจะต่อยากต่อง่ายอ่ะ
สอนหน่อย
มันก็แบบยากๆง่ายๆทุกคน
หนูมีนิดเดียวอ่ะ ให้หนูมีนิดเดียวอ่ะ
จะบอกว่าเราต่อไปเยอะนะทุกคน
นี่ของพี่ปื้ม
ให้หนูมี
เราต่อเลโก้เยอะมาก
ใช่ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะน้องปื้มอ่ะเวลาว่างเนี่ยคือต่อเลโก้เลยนะ
ให้หนูมีนิดเดียวอ่ะ
ใช่ ตอนนี้
เดี๋ยวจะโชว์ผลงานที่น้องปื้มได้ต่อมาทั้งหมดให้ดู
ใช่ทุกคนตอนนี้เรายังเหลือเลโก้ที่ยังไม่ได้ต่ออีก2กล่อง
เดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานให้ดูนะคะ ว่าน้องปลื้มเนี่ยเขาต่ออะไรมาบ้าง
จะบอกว่า 2,000 ชิ้นต่อมาแล้วนะทุกคน
ใช่ แต่ว่า 2,000 ชิ้นนั้นมันไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
แต่มันก็จะแบบหลุดๆพังๆนิดหน่อยทุกคน
ใช
ตอนนั้น่ยังมือใหม่กันอยู่ไง ตอนนี้กลายเป็นมือเก่าแล้วทุกคน
นี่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  นะ
ระหว่างที่น้องปลื้มต่อเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูผลงานของน้องปลื้มกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวไปดูผลงานที่น้องปลื้มได้ต่อกันมานะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูน้องปลื้มต่อนะ
ค่ะ พี่ก่อนนะ
น้องลุกก่อนน้องลุกก่อน
แต่
เจ้าค่ะลุกก่อนเร็ว คนแต่ว่าขออภัยในความสะท้อนแสงนะคะ เพราะว่าแดดแรงมาก น้องปลื้มเนี่ยจะมาโชว์ผลงานเลโก้ที่ต่อมาทั้งหมดใช่ไหมครับไหน
ใช่ ใช่
นี่ มันอาจจะสะท้อนแสงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแดดแรงมากนะคะ
ใช่ทุกคนอันนี้ต่อมามากเลยนะทุกคนดาบอ่ะ
นี่มีดาบด้วยไหนโชว์ดาบไหนดาบมันมีความพิเศษยังไง
โอ้ยร้อน
เห็ นแบบนี้ โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บ
ขา อ๋อพื้นเปียกอะไรอ่ะน้อง
นี่ทุกคน อันนี้ปอกนะ
ใช่ นี่นะคะ มา
โอเคเก็บได้ทุกคน เอาเก็บก่อนทุกคนดาบมันจะเก็บยากไง
ทุกคนคือจะบอกว่ามันสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ มันอาจจะมองเห็น ตัวเลโก้เนี่ยได้ไม่ชัดนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากทุกคนอยากจะบอกว่าประเทศไทยมันร้อนมาก เก็บได้ไหมครับ
แต่ มันไม่ได้
เอา
ขอไปเก็บดีๆก่อนทุกคน
โอเค นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย ตอนนี้คือมองไม่เห็นที่ถ่ายแล้วนะ เพราะว่า
ใช่ทุกคน
แดดส่อง
โอ้ยร้อนจีเลยทุกคน
นี่ โอเคไหนครับ ใช้เวลาต่อยังไงบ้าง พอต่อเสร็จรู้สึกยังไง
ดีใจมากเลยทุกคนแต่ทุกคนทุกตัวทุกอย่าง2
อ๋อ
วันหมดแล้วทุกคน
ใช่ ใช้เวลาต่อ2วันเลยใช่ไหม
งงมาก ใช่ ทุกอันเลยทุกคนผมงงนะทำไมมัน2 วันหมดเลย
<laughs> หวยออก22หรือเปล่านะ อุ๊ย วันนี้หวยออกด้วย
ใช่
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูปิกาจูที่น้องปลื้มกำลังจะต่อกันดีกว่า
ใช่
ว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอน
ตอน
ต่อเสร็จไหม หรือว่าจะเป็นตอนเย็นเลย เพราะตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรทำไงทุกคน
ใช่
มันเป็นแบบวันว่างๆของแท้เลย
ใช่
คือว่างจริง
ใช่ว่างมากเลยทุกคน
ก็จะต่อปิกาจูตอนนี้ถึงเย็นเลยใช่ไหม ก็อาจจะใช่ งั้นเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราจะแบบทำอะไรกันเลยแล้วกันนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกัน
บ๊ายบาย
นะคะก็เป็นเวลา
ใช่
4 5 6 7 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ
ใช่
นับอะไรอย่างเมื่อกี้โอ้ก็เรากำลังจะมาเล่นโดมิโนกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ คน เต็มเลย
ใช่เราเล่นโดมิโนกันอยู่ซึ่งไม่ได้มีแค่โดมิโนนะคะทุกคน ยังมีนี่
ใช
บล็อกกี้นะคะทุกคน
่
เดี๋ยวตอนนี้น้องปื้มชนะ2ตาแล้วส่วนเราเพิ่ง 1ก็เป็น2-1
ใช่ หนึ่ง เมื่อวานแล้วก็เล่นหมากฮอต
ตอนนี้เนี่ย
ก็ชนะอีกสองรอบนะทุกคนถึงมากเลยนะ
หวยออก22อ๋อไม่ใช่อุ๊ยวันนี้วันหวยออกด้วย
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ลุ้นหวยกันมา
ใช่ ใช่
ถูกกันไหม
ใช่ทุกคน โอ
ถูกหวยหรือถูกกินแท้
้ยทุกคน ทุกคนให้59อก99ดู
อันนี้74ไง99ไม่ตรงเลย
โอ้ ใช่
ทุกคนถูกกันไหมถูกหวยหรือถูกกินแน่
ใช่ถูกแน่ทุกคน รู้
มาเดี๋ยวเราต้องมาแข่งโดมิโนกันนะคะ
มา
ซึ่งเย็นนี้เนี่ยมีกับข้าวอะไรก็เดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอติดตามคลิปในช่วงเย็นกันด้วยนะคะ
ใช่มา
มาโอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห น้องๆโอ้โห
โอ้ยได้สักที
ขอให้ได้เบิ้ลอันนี้ด้วย อู้หูน้องๆ
หาเบิ้ลอะไรอยู่
โอ้โหน้องๆ ให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้โอ้โห โอ้ยโอ้โหอีกแล้วอ่ะ
ทุกคน ไม่เหลือแล้วลูกพ่อ ว่าหยิบใหม่เลยก็ได้
ทุกคนคือเมื่อกี้มันเป็นจังหวะแบบว่า จังหวะพีคนะคะ จ้าเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นจังหวะพีคมาทุกคนน้องปื้มอาจจะเอามาให้กล้องดูใช่ไหมแต่ว่าทำหล่น หยิบได้กี่อันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6
โอ้โหทุกคนมันยิ่งกว่าอีก ขอยื
โอ้โห
มกล้องเลยนะ
เอาไปเลย
ทุกคน ประมาณนี้ทุกคน แบบเราไม่เคยจะได้เบิ้ลเลยอะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูของเรา
ไปดูในกล้องดีกว่า นะ ไม่อยู่เลยก็ได้
ทุกคน ทุกคนเราจะบอกว่าเราอะได้เบิ้ลทั้งหมด ทั้งหมด
อุ๊ย
โอเค
เห็นแล้ว
เฮ้ยหล่น
ว้ายเห็นแล้ว
ปื้ม
โอ้หนึ่งสอง
อย่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันสี่อ๋อมีเบิ้ลสี่อัน
5 อัน
โอ้ห่าพี่ เกิน เกิน โอ้ยในเป็นคนเดียวพี่
อะไรเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ของเราก็หล่นอีกแล้ว จะมากินข้าวเย็นกันแล้วนะคะ
ใช่
นี่เลย จะเป็นไก่ต้มน้ำปลากับผัดถั่วลันเต้าแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะทุกคน
ใช่
นี่คือข้าวของเรา
ใช่
และของน้องปื้ม
เหมือนกัน
ใช่ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ กับผัดถั่วลันเตา
เตาลัน ฮันฮัง โอ้อันนี้อะไรกันไม่รู้ทุกคน
มาเดี๋ยวจะมาชิมไก่ต้มน้ำปลากันก่อนเลย อร่อยไหมครับ
อร่อย
น้องปื้มกินไปแล้วคำแรก
กินหัวคน
อร่อย โอเคเราก็จะนั่งกินข้าวกันไปนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวพอกินเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเพราะว่าตอนนี้น้องหลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูด้วยกันนะขอไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย4 ทุ่มแล้วนะคะใช่ไหมครับก็เป็นเวลา
ใช่
sleep พักผ่อนนอนหลับนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ใช่
ก็คือน้องปื้มก็นั่งแบบเล่นดูหนังอะไรอยู่ใช่ไหมซึ่งเราก็เปิดลำโพงอยู่นะคะทุกคน
ใช่
ก็เดี๋ยวจะไปให้ทุกคนดูลำโพงกันดีไหมดีโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันเลยนะคะทุกคน
ใช่
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ
มีกุ้งจริงกุ้งจริงจริงกุ้ง
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะและคอยติดตามคลิปใหม่ๆก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆโอเคไปนอนบ๊ายบาย
ใช่ ใช่
นอนไป
อีก10 ปีเจอกันนะทุกคน
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
คุณนิทานแนะนำนาตีมานะคะ
เดี๋ยวคลิปสงกรานต์เจอกันอ่ะ
เขาแนะนำนาตีว่า ถ้าเราอยากได้
โอเคไป
อาจจะอีกหลายวันนะทุกคนจะ
เราก็ต้องเอามันมาเป็นของเราให้ได้
สั้นไปหน่อยก็ได้ คลิปสั้นเยอะแยะทุกคน
โอเค งั้นเดี๋ยวสงกรานต์เจอกันค่ะไปนอนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย